ชาวเน็ตแห่แชร์ฮะ ชาวบ้านกำลังหนีตายกันจ้าละหวั่น หนีลูกระเบิดกันจ้าละหวั่นเลยนี่นะครับ โอ้โห นี่ฮะ ไม่รู้ว่าฝ่ายไหนนะ เป็นกำลังยิงระเบิดยิงอะไรกัน โอ้ยนะครับ ก็เป็นกองกำลังไม่ทราบฝ่ายนะ โจมตีนะ โอ้ ไม่รู้ชาวบ้านกลุ่มว้าไหนนะ ไม่รู้ว่าว้าแดงว้าเขียวนะ นะครับ นี่ไม่รู้ว่าเป็นคลิปเก่าหรือเปล่านะ นะ เนี่ย แต่เขาเห็นก็เห็นเขาเพิ่งเอามาแชร์เนี่ยนะครับ ชาวบ้านหลบลูกกระสุนกันจ้าละหวั่นเลย นี่ ก็ให้เห็นว่านะ ว่าอันนี้เอามาให้ดูเพื่อจะได้รู้ว่านะครับ ข้างบ้านเขา ข้างบ้านเพื่อนบ้านประเทศเราเนี่ยนะ เขาอยู่กันแบบเนี้ยเป็นเรื่องปกติของเขานะ หลบลูกกระสุนเนี่ยเป็นเรื่องปกติของเขา เขามีสงครามอยู่เนืองๆนะครับ เขามีสงครามเนี่ยรายวันเลยนะ ประเทศไทยเนี่ยสงบสุขที่สุดแล้ว นี่แหละเขาถึงได้ว่าทหารมีไว้ทำไมนะ นี่ชาวบ้านว้าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยนะ หลบลูกกระสุนกัน โอ้ย วุ่นวาย ไปหมอบอยู่ตามพงหญ้งพงหญ้าเนี่ยนะ อันนี้ก็จะเพียงนำเสนอว่าให้เห็นว่านะครับ ประเทศไทยเราเนี่ยนะฮะ สงบสุข ร่มเย็นเป็นสุข เพราะมีในหลวงนะ ทุกสถาบันคอยปกป้องอยู่นะครับ ถ้าเกิดไม่มีในหลวง ไม่มีทหาร ไม่มีอะไรเนี่ยนะครับ นะ สภาพประเทศไทยก็จะไม่ต่างกับเพื่อนบ้านหรอกนะ เดี๋ยวก็จะมีกลุ่มนั้นกลุ่มนี้ ชนเผ่านั้นชนเผ่านี้ออกมาแย่งอำนาจกันนะ เดี๋ยวก็จะตั้งเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นเหล่า เห็นไหม พม่านี่ก็มีหลายก๊กหลายเผ่าหลายพันธุ์มาก เขาไม่สามารถรวมใจเป็นหนึ่งเดียวได้นะ ก็มีทั้งโกกั้ง มีทั้งกะเหรี่ยง KUN นะ มีทั้งกะเหรี่ยง RKK โอ้ย นะ เป็นสิบสิบเผ่ารบกัน นะครับ นี่นะฮะ นะ ฉะนั้นเนี่ยนะครับคนไทยเนี่ยนะโชคดีขนาดไหนมีสถาบัน เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะ นะในหลวงเนี่ยร.9เนี่ยท่านทรงไปให้ปลูกอะไรนะ ปลูก ผลไม้ดอยคงดอยคำเนี่ยเพื่ออะไรครับ เพื่อที่จะให้ <coughs> ชนเผ่าต่างๆเนี่ยมีอาชีพไม่งั้นก็ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหมด ไม่งั้นก็จะไปตั้งกองกำลังเป็นของตัวเองหมด เห็นไหม ท่านดีขนาดเนี่ยมันยังมีคนคิดล้มล้างอยู่ นะ นะครับ ไอ้พวกคิดล้มล้างอ่ะมันอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้แหละนะไอ้พวกที่คิดล้มล้างไม่พอด้อยค่าทหารอีกบอกทหารมีไว้ทำไมเนี่ยมันอยากให้ประเทศไทยเป็นอย่างนี้แหละ มันอยากให้ประเทศไทยหนีสงครามแบบนี้แหละ นะไอ้พวกไม่หวังดีกับประเทศชาติ นะ นะครับ กรุณาดูไว้เป็นตัวอย่าง นะ ไม่งั้นประเทศไทยเราก็ไม่พัฒนาไม่เจริญรุ่งเรืองหรอก นะมัวแต่หนีสงครามกันอยู่อย่างเงี้ย นะ ตีกันเอง นะครับนี่ดูไว้
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ